วนันท์ครับ
จุดเทียนเวียนถวายพระพุทธา บุษบาอธิษฐานบันดาลผล ช่วยดลจิตอีเหนาก้องยินยนขอสวดมนต์กับองค์พระปฏิมา แม่สมมาตรปรารถนาหาตั้งจิต ขอนิมิตให้ได้
โอ้ยมีหอดหอมมือกัน
เป็นสักขี
โอ
ขอ้เสียงเทียนเวียนวนดลฤดีให้เจ้าที่อีเหนาก้องอุ้มชู
ยพี่น้อง
มอบความสุขให้พี่น้องแฟน
หอมมือกันด้วยอ่ะ
ศิลปินจากเมืองพระพญาแลเดินตามป่า
มาแล้ว
น้ำตาลสุวรรณ กับโชว์นี้ครับบุษบาเสียงเทียน
จับมือกันขย้ำมือหน่อย ลงเวทีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สิมาถ่ายรูปกับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ แล้วก็จะไปแต่งตัวใส่ชุดรำสวยๆ มาให้พี่น้องเบิงนะคะ
ดวงไทยแม่แล้วเนี่ย
โอเค พี่ๆแม่ๆทั้งถ่ายรูปน้ำ
ถ่ายไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลย ถ่ายไหมถ่ายไหม
น่ารักมากเลยค่ะบอสกระซ้อนะคะ
ขอด้วยค่ะขอด้วยคุณแม่ขอด้วยคนมาเร็วมา เห็นไหมแม่แอนสวยมากเลยตัวจริง
หนึ่งสองสามยิ้ม
สวยมากค่ะ สวยมากเลย เสร็จแล้วนะคะโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องบนนี้ฮ้อนฮ้อนบรรยากาศร้อนมากเลยนะคะ ขึ้นเทิงเวทีลงมามันแห้งฮ้อน